ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนาเชือกใต้นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับรับสอนถึงประตูหน้าบ้าน ตอนนี้ก็มาสอนถึงบ้านนะครับผู้เรียนก็เป็นมือใหม่นะครับยังไม่เคยเอารถออกจากบ้านเองนะครับเอาพี่โบ ปล่อยเบรกให้รถมันไหลดูซิว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องเข้าเกียร์
ปล่อยเบรกใช่ไหม
เออช้าๆอยู่กับเบรกปล่อยลงไป
ชาร์จล่ะ
คาดไม่ต้องใช้เพราะว่ารถไม่ได้เข้าเกียร์ อันนี้มันลงเนินไหม เออ ช้าๆปล่อยไปลงไปเลยเบาๆ อันนี้เป็นทฤษฎีการที่ยังไม่เข้าเกียร์นะครับอาศัยเนินเนินบ้านตัวเองไหลนะครับ ปล่อยลงไปปล่อยลงไป หมดไม่ไปแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกดดันของขนาดนั้นเด้อเอาเข้าเกียร์ป่ะเนี่ยเพราะว่ามันหมดหมดระยะที่มันจะไปได้แล้ว เหยียบคลัตช์ลึกๆเข้าเกียร์ให้ถูกต้อง แล้วก็ระวังรถคนอื่นก่อนดูก่อน พี่โบหน้ารถจะต้องพ้นก่อนเด้อหน้ารถจะต้องพ้นประตูบ้านตัวเองก่อนค่อยหัดผลักพวงมาลัยทางขวาสักสองสามรอบนะ ขวามือเจ้าของอ่าถอยลงไปยกคลัตช์ขึ้นมาเหมือนเดิมเบาๆอันนี้เข้าเกียร์ไม่สุด เข้าเกียร์ใหม่ให้ตรงล็อกล็อกล็อกมัน อ่าลองปล่อยดู ยังไม่ถูกคลัตช์ลึกๆเออเอาให้มันชิดมุม เออโอเคปล่อยไป ปล่อยตรงเฉยๆก่อนเอาเบาๆเบาๆ เริ่มหมุนพวงมาลัยได้แล้วทางขวาสองสามรอบ อ่าปล่อยไปเรื่อยๆยกคลัตช์เหมือนเดิมเบาๆ ตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับ มีคุณมีคุณป้ามาให้กำลังใจด้วย ถอยอีกถอยอีก อ่าดูข้างหลังอ่าดูฝั่งซ้ายปลอดภัยนะเดินหน้าโอเคพอแล้ว เดินหน้าปรับพวงมาลัยซ้าย ตั้งหน้าให้ตรง เข้าเกียร์หนึ่งเหยียบเบรกไว้อย่าให้มันไหล อย่าให้รถไหล เออไปค่อยๆไป พวงมาลัยขึ้นพร้อมสองรอบ อ่าค่อยๆไปเรื่อยๆยกคลัตช์ขึ้นมาให้รถไหล เออให้ไหลหน้าเออเบาๆ ปรับพวงมาลัยให้ตรง ไปจอดตรงร่มพี่บัวชิดซ้ายเดี๋ยวไปปิดบ้านก่อน มาจอดตรงร่มนี่ เดินหน้าขยับเรื่อยๆ ตั้งหน้าให้ตรงหาร่มแล้วก็ตั้งหน้าให้ตรง ขวาไว้ขวาไว้ ตั้งหน้าให้ตรงหมุนพวงมาลัยไปทางหน้าให้ตรง คุณอ่ะมองไปช่วงความเป็นจริงอ่ะรถมันจะต้องออกไปทางโน้นอ่ะเออ พอ มีคนมาดูเยอะนะครับนี่แอบดูอยู่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเรียนนะครับ ก็ไม่ควรพลาดที่ท่านจะตัดสินใจมาเรียนนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ ถ้าผมจะไปสอนถึงประตูหน้าบ้าน ถ้าท่านไม่ตัดสินใจก็แล้วแต่ท่านนะครับ ทางเข้าบ้านก็คับแคบ พอดีกับรถนะครับ นี่ก็เป็นทางหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นรถผมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เอารถไปจอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับพี่โบจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยกันแล้วกันนะครับผม